สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 สิงหาคม 2568 ครับ วันนี้เราจะพามาติดตามต่อหัวเสือครับ ที่เราเอามาเลี้ยงไว้ครับ สวนหลังบ้านครับ มาอัปเดตกันหน่อยครับวันนี้ นี่ครับรังนี้ครับ ดูรังนี้ครับ ลักษณะของต่อ ที่ขยันครับ และขยันสร้างรังครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ จะทำให้รังโตเร็วครับ รังใหญ่ครับ ใหญ่โตเร็ว เป็นลักษณะของต่อ ที่ขยันครับดูครับ มีนางพญาเป็นจ่าฝูงครับในการทำหน้าที่ควบคุมฝูงสั่งการ แล้วก็ไข่ครับขยายพันธุ์ แล้วก็จะมีต่อทหารครับที่อยู่ข้างในต่อทหารคอยปกป้องอาณาเขตรังครับ แล้วก็ต่อพี่เลี้ยงครับ ข้างในจะมีต่อพี่เลี้ยงคอยป้อนอาหารกับลูกที่ยังเล็กอยู่ครับ พวกดักแด้ครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นต่อพวกต่อสร้างรังครับเนี่ยที่ออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยพวกนี้ครับต่อสร้างรังครับ ต่อจากนั้นก็จะมีต่อหากินครับ ซึ่งจะบินออกไปหาอาหารมาหล่อเลี้ยงสมาชิกภายในรังครับ นอกจากนั้นก็จะมีต่อวิศวะครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูครับต่อวิศวะ ก็จะทำการสร้างรังครับเนี่ยครับเนี่ยดูตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้กำลังสร้างรังครับเนี่ยกำลังสร้างรังครับจะไปดูอีกต่อวิศวะครับเนี่ยกำลังสร้างนี่ครับ ต่อวิศวะครับ นอกจากต่อวิศวะแล้วก็ยังมีต่ออีกชนิดหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะหาดูยากครับต่อตัวนั้นครับ จะพบในช่วงประมาณพฤศจิกาครับธันวาครับ ต่อตัวผู้ครับ เพราะตัวผู้ก็จะมีหน้าที่ในการผสมพันธุ์ครับ พอผสมพันธุ์เสร็จก็จะ หมดอายุไขของต่อตัวผู้ครับ ประมาณ 15 วันครับ ต่อตัวผู้ลักษณะเด่นก็คือจะไม่มีไรครับ เหล็กในครับ ไม่มีเหล็กในครับ นี่ครับ ไม่มีเหล็กในครับ อันนี้ครับ ต่อ เนี่ย รังนี้ครับ มาดูรังนี้ครับ รังนี้อีกรังหนึ่งครับ ครับ รังนี้ก็ขยันไม่แพ้กันเท่าไหร่ครับ ดูครับ รังนี้ก็ขยันน่าดู ดูครับ ดูเนี่ย ต่อลักษณะที่จะทำให้รังใหญ่ครับ ก็จะมีต่อออกมาสร้างรังอยู่ข้างนอก แล้วก็ต่อหากินบินเข้าบินออกครับ รังนี้ครับ เดี๋ยวมาดูอีกรังหนึ่งครับ ครับ รังนี้ครับ เนี่ย รังนี้ก็ขยันไม่แพ้กันครับ ดูครับ ครับ ดูครับ เยอะเลยครับ นี่ครับ ทีนี้เรามาดูต่อขี้เกียจครับ นี่เอามาได้ 2-3 อาทิตย์แล้วครับ เนี่ย ต่อรังนี้ขี้เกียจมากเลยครับ เงียบเลยครับ ต่อรังนี้เงียบเลย ไม่ค่อยมีตัวต่อออกมาสร้างรังเลยครับ ตัวสร้างรัง ตัวที่เป็นต่อวิศวะ ต่อหาอาหารมาเลี้ยงไม่ค่อยมีครับ เนี่ยครับ เงียบเลยครับ ต่อรังนี้ จริงๆเอามาได้ 2-3 อาทิตย์แล้ว น่าจะมีตัวต่อออกมาเต็มอยู่ข้างนอก อย่างน้อยๆก็สักสามตัวสี่ตัวครับ ในการสร้างรัง แล้วก็ต้องบินเข้าบินออกครับ นี่เงียบเลยครับ เนี่ยต่อขี้เกียจครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ ไม่โตครับ รังจะไม่โตครับ ครับ ต่อรังนี้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ